ครับหลังจากที่เราเปลี่ยนลูกหมากคันชักนอกแล้วนะครับ เราก็จะต้องมาทำการตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ล้อนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ทำได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ใช้เครื่องมือไม่เยอะนะครับ นี่ครับ หาอะไรก็ได้นะครับ มาวางจุดข้างหลังล้อนะครับ เอาเชือกขึงนะครับ นะครับ เน้นล้อหลังไว้นะครับ ขึงล้อหลังไว้นะครับ แล้วเราก็ไปดูล้อหน้านะครับ นี่ครับ ล้อหน้าเราก็ใช้วิธีขึงเชือกเหมือนกันนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาดูความห่างนะครับ ของระยะล้อนะครับ ว่าล้อหน้าหรือล้อหลังนะครับ อันไหนมันห่างอันไหนมันชิดนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถ ทำได้นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่า ข้างหน้านะครับ มันห่างนะครับ แล้วเราก็จะไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังชิดนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปปรับตั้งนะครับ ที่จุดปรับตั้ง ศูนย์นะครับ ตรงลูกหมากคันชักนอกนะครับ ที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ ไปดูตำแหน่งที่เราจะหมุนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตที่เราจะตั้ง คือน็อตตัวนี้นะครับนี่ครับ แกนที่เราจะตั้งหมุนนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็จะหมุนให้ตัวนี้ ขยับเข้าขยับออกนะครับ นะครับ วิธีตั้งศูนย์นะครับ เวลาเราเปลี่ยนลูกหมาก คันชักนอกแล้วนะครับ เราก็ต้องมาตั้งตัวนี้นะครับ ข้อสำคัญนะครับพวงมาลัยต้องตรงนะครับ ต้องไปตั้งพวงมาลัยให้ตรงก่อนนะครับ เราถึงจะมาตั้งตรงนี้ได้นะครับ ไม่งั้นพวงมาลัยมันจะเอียงตามนะครับ นี่ครับ นะครับ ตัวที่เราจะตั้งนะครับ นี่ครับ อ่าอันนี้ระยะห่าง ฝั่งนี้มันห่างนะครับ เราก็ต้องขันให้ล้อหน้ามันดีดออกนะครับ อันนี้มันเข้านะครับ ขันออกนะครับ ขันอีกด้านหนึ่งนะครับ นะครับ เราก็จะขยับนะครับ เราก็ขันตรงนี้นะครับ เราก็จะดีดออกนะครับ พอดีดออกแล้วเราก็ต้องไปดูเชือกนะครับ นี่ครับ นะครับเราก็มาดูเชือกให้มันตรงนะครับ นะครับ ตรงหน้า ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ให้มันอยู่เท่ากันนะครับ นะครับด้านหน้ากับด้านหลังนะครับตอนนี้ด้านหน้ายังห่างนิดนึงนะครับ เราก็มาหมุนต่อนะครับ โอ้มันเกินแล้วครับ มันก็ต้องหมุนเข้านะครับหมุนเข้าทีนี้มันเกิน นะครับ อ่าครับ นี่ครับ พอดีเป๊ะแล้วนะครับ นะครับเอาเชือกขึง หน้าหลังพอดีกันเป๊ะแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องทำการล็อกครับ นี่ครับ ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ นี่ครับเราต้องทำการล็อกน็อตตัวนี้นะครับทีนี้ถ้าเราได้แล้วนะครับแล้วก็ไปตั้งฝั่ง ขวาต่อไปนะครับอันนี้เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะทำการล็อกน็อตกันนะครับ นี่คือวิธีการตั้งศูนย์นะครับกรณีที่เราเปลี่ยนลูกหมากคันชักนอกนะครับ ทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเองนะครับ ไม่ว่าซ้ายหรือขวานะครับทำเหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ นะครับ เครื่องมือที่เราใช้ก็ มีแค่นี้ครับมีเชือก นะครับ มีเชือกขึงล้อหน้าไปหาล้อหลังนะครับ เป็นการแก้ไขนะครับเบื้องต้นในการที่เราจะเอารถไปใช้งานได้นะครับ ถ้าจะให้ชัวร์และดีที่สุดก็เอาไปตั้งศูนย์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจากช่างสำราญซ่อมรถยนต์ครับผม จะได้อัดคลิปดีๆให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไปครับ